โอ้ย จะทำ beauty haul แล้วก็ เสื้อแขนยาวอีกกูงงกับชีวิตมากอะหน้ามึงยังไม่แดงอีกเหรอ ก็ปัดได้อีกอะหน้ากูอะทำไม เที่ยวจนแบบ packaging เยินมากเอ็ดอยู่ตลอดแล้วก็จะอยู่ตลอดไปถ้าเขายังผลิตอยู่เอ็ดดี้ก็จะซื้อต่อไปเรื่อยๆนะคะดอกทองมันก็ glow จริงๆอ่ะดูหน้าดิ คือถ้า glow กว่านี้ก็ทอดไก่ได้แล้วนะ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Eddy Voyage สามหกห้า อีกครั้งหนึ่งครับสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาชมช่อง Eddie เป็นครั้งแรกนะครับ Eddie อาศัยอยู่ที่ประเทศเยอรมนีจะเป็นช่องที่พูดเกี่ยวกับเรื่องแฟชั่น Journey Luxury แล้วก็ไลฟ์สไตล์นะครับใครชอบที่เป็น topic เหล่านี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Eddy Voyage สามหกห้า ด้วยนะครับอันนี้จะอยู่ในเทศกาลที่เป็นแบบว่า Haul of the Year เนาะวิดีโอนี้จะพูดเกี่ยวกับเรื่องเมคอัพนะครับก่อนที่วิดีโอมันจะยาวไปกว่านี้นะครับก็เดี๋ยว จะไปเริ่มกันเลยนะครับขอบอกก่อนว่าวิดีโอนี้ไม่ได้รับการสปอนของทุกอย่างจะเป็นมาจาก personal opinion ของเอ็ดล้วนๆเลยนะครับแล้วก็ไม่ได้จำกัดที่ราคาหรือว่าการหาซื้อหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ติดตามช่องเอ็ดมาสักพักหนึ่งอ่ะจะรู้ว่าเอ็ดเป็นคนที่ชอบเรื่อง foundation แล้วก็ bronzer มากนะครับเอ็ดจะเริ่ม foundation ก่อนเลยนะครับก็คือรองพื้นรองพื้นเนี่ยมีประมาณยี่สิบตัว <laughs> มีเยอะมากแต่ตัวที่ชอบตลอดกาลเลยนะครับก็คือตัวนี้อันดับหนึ่งเลยนะครับ Vitalumiere Fluid Makeup เอส พี เอฟ สิบห้า นะครับจากแบรนด์ Chanel ตัวนี้ผลิตมาหลายปีแล้วเนื้อดีเนื้อเป็นแบบ Satin Finish ที่มีความ glow นิดนึงดูผิวดีมันจะปกปิด Light to Medium นะไม่ได้ปกปิดมากคือคนจะใช้ตัวนี้ต้องผิวพื้นฐานผิวอะดีในระดับหนึ่งคือเอสใช้มากใช้มาหลายปีมากแล้วก็ไม่คิดจะเปลี่ยนก็จะใช้จะมีอยู่ในคอลเลกชันเรื่อยๆเลยนะครับ ก็ตัวนี้ตัวแรกนะครับตัวที่สองเอาเป็น ซี ซี ละกันเพื่อนๆจะได้แบบโอเคมี choice มากขึ้นเอสไม่มี cushion ในคอลเลกชันเลยนะครับไม่เคยลองใช้ cushion เลยแล้วก็ตัวที่สองก็เป็นอันนี้ Your Skin But Better ซี ซี Color Correcting Full Coverage Cream นะครับของ Anti Aging Concealer ด้วยเคลมแรงมาก เอส พี เอฟ ห้าสิบ ทั้ง ยู วี เอ แล้วก็ ยู วี บี นะครับของ It Cosmetics คือใช้มาแล้วรู้สึกดีมากอันเนี้ยมันเป็นแบบ Your Skin But Better Version คือใช้มันไม่ได้ full coverage อย่างที่เขาเคลมเนาะมันจะเป็นแบบ medium อะ Medium กึ่งค่อนข้างไปทาง full แต่มันไม่ full คือใช้แล้วหน้าดูแบบดูไม่ดูไม่เค้กอะดูดีมากแล้วใช้แล้วก็มีคนทักว่าแบบเอ้ยทำไมผิวดีจัง แล้วก็เอจะใช้ตัวเนี้ยในวันที่แบบรีบๆตรงที่แบบขี้เกียจทา กันแดดเนาะก็มัน เอส พี เอฟ ห้าสิบอยู่แล้วก็รีบๆแล้วใช้แล้วผิวมันจะดีมากนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่สองที่ชอบ เพราะมันสะดวกมันง่ายพกพาง่ายแล้วหลอดก็คือแบบ เนี่ยเห็นไหมเวลาพกไปเที่ยวก็ตัวเดียวก็จบนะ ดูดิ เที่ยวจนแบบ packaging เยินมากใช้จริง และตัวสุดท้ายที่ซื้อของปีนี้แล้วก็ชอบมากตรงที่ เนื้อดี แล้วก็ปกติอะเอสเป็นคนหน้าแห้งใช่ไหมครับ แล้วก็เอสจะเป็นคนที่แบบ ค่อนข้างจะอีกับพวกแบบ stick foundation เพราะรู้สึกว่าส่วนมาก stick foundation จะเป็น full coverage แล้วก็จะ ปกปิดแบบเยอะอะคือเอ็ดไม่ได้ชอบการแต่งหน้าแบบให้มันหนาชอบให้มันดูเป็นผิวผิวชอบโชว์ผิวอะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าตัวเนี้ยใช้แล้วแบบเออมันดีที่ซื้ออะ ซื้อเพราะว่า packaging แล้วราคามันไม่ได้แรงมันประมาณ ยี่สิบกว่ายูโรเออแต่มันเอ็ดว่าใช้น่าจะประมาณชาติหนึ่งถึงจะหมด เพราะมันแบบมันใช้มันจะเป็นแบบ stick อย่างเงี้ยครับ คือเนื้อดีเกลี่ยง่าย กลิ่นมันจะมีความเป็นเมนทอลคือดีมากเลย พกพาง่ายส่วนมากจะพกไปเที่ยวเพราะว่าเวลาไปเที่ยวเอจะพกแค่ถุงกระเป๋าเครื่องสำอางใบเล็กๆ แล้วเอจะไม่มีกระเป๋าโหลดนะครับ ก็ตัวนี้ก็ดีมากเพราะว่าไอถุงที่เราใส่สกินแคร์มันก็ได้แค่หนึ่งลิตรใช่ไหมครับ ตัวนี้ก็อยู่ข้างนอกก็ไม่เป็นไรเพราะมันเป็น stick เนาะดีเลิศปกปิดดีติดทนนานก็ประมาณ light to medium ไป เรื่องของ bronzer ละกัน bronzer ปีที่แล้วมันจะเป็นตัว Bobbi Brown นะครับ Golden Light ตัวนั้นก็ยังชอบอยู่ แต่ว่าปีนี้มาเจอตัวใหม่ แล้วก็ชอบมากใช้ทุกวันใช้แต่ตัวนี้จริงๆ มันคือ Anastasia Beverly Hills นะครับ Powder Bronzer สี Rosewood Packaging ก็อลังการ ใช้ดีมากมากมาก สีมันแบบ warm มีความแบบ ติ่งน้ำตาลแดง แต่พอมันไปใช้บนหน้าแล้วมันแบบมันปังอะ สีมันจะแบบ warm ดูแบบสวยเห็นไหมมันจะเป็นน้ำตาลแบบ ติ่งติ่งแดงนิดนึงอะชอบมากเลยอะ ตัวที่สอง ก็เป็น bronzer ที่ใช้มานานมากแล้ว แล้วก็มีในคอลเลกชันนานมากแล้ว แล้วก็ใช้ยังไงก็ไม่หมดนะครับ มันจะทำให้หน้า warm warm เนาะและกลิ่นก็หอมนะครับ Soleil Tan de Chanel นะครับ อันนี้ ชอบมากสีสวย แล้วมี glitter นิดๆ แต่ว่าเป็น glitter ที่แบบไม่เอะอะ ตัวนี้ก็จะอยู่ในรู้สึกว่าฮอของ Beautyblogger หลาย ๆ คนด้วยนะครับ สเปรย์ฉีดหน้า ตัวนี้ Sublimage ดี มาก ราคาก็แรง ถ้าใครอยากได้ราคาถูกก็ตัวนี้ Urban Decay ครับ ก็ดีนะ Urban Decay ก็ดี Makeup Setting Spray ดีมาก ๆ เลยสองตัวนี้ แต่ตัวเนี้ยได้ปริมาณเยอะกว่า ราคาถูกกว่าประมาณ ยี่สิบ กว่ายูโรก็คุ้มนะครับ Primer จริง ๆ เป็นคนไม่ค่อยใช้ Primer นะ แต่ว่าก็เอามาพูดให้เพื่อนๆดูแล้วกันเวลาใช้เวลาแบบแต่งหน้าออกงงออกงานก็ใช้ของตัวนี้ตอนนั้นเพื่อนที่เขาทำงานซิดเล่เขาให้มานะ ก็ดีมากเลยแต่ ก็อย่างที่เขาเคลมจริงกลิ่นดีด้วย มันจะมีความเป็นเนื้อเราเอาให้ดู มีทำเป็นเนื้อแบบ mousse mousse นิดนึงอะเห็นไหม เนื้อมันจะมีความเป็น mousse mousse ซิลิโคนนิดนึง ตัวต่อไป contour ละกัน contour stick ก็ตัวเดิมเลยของปีที่แล้วกับปีนี้ยังไงก็ตัวเดียวกัน Fenty Beauty นะครับ สี Mocha ดีมาก นี่ สวยมากไม่เวอร์วังอลังการไม่พูดเยอะเนาะอยู่ในทุกห้องของเอ็ดอยู่ตลอดแล้วก็จะอยู่ตลอดไป ถ้าเขายังผลิตอยู่เอ็ดดี้ก็จะซื้อต่อไปเรื่อยๆนะคะดอกทองชอบมากเลยเพราะมันสะดวกในการพกพานะครับ ก็คือตัวนี้ขอเช็ดก่อนสกปรกมาก คือ Dior Contour Palette นะครับ นี่ มันเอ็ดไม่ได้ชอบอะไรมากมายหรอกแต่ว่ามันเวลาไปเที่ยวแล้วมันสะดวกในการพกพา เพราะมันมีทั้ง contour มีทั้งไฮไลท์ แล้วก็มีตัวนี้จะใช้ contour ตัวนี้จะไปใช้เป็น bronzer ตัวนี้จะไปให้เป็นไฮไลท์ ใช่แต่ตัวนี้เอ็ดไม่ค่อยใช้ก็คือไม่ได้ใช้ทุกสีอะแต่ว่าสีก็สวยนะเราสวอชให้ดู เฮ้ย จะทำ beauty haul แล้วก็ เสื้อแขนยาวอีกกูงงกับชีวิตมากอะเดี๋ยวทำให้ดูตรงนี้ นี่สีนี้ แล้วก็สีเข้ม เห็นไหมอันเนี้ยถ้าจะอยาก contour แบบสไตล์ฝรั่งก็ต้องอันนี้เลย แต่อันนี้ก็แบบเป็น bronzer ที่สีสวยนะครับ แล้วก็ไฮไลท์ก็ไม่เอ่ยอะมากดูดีเลยครับ สวยงาม palette หนึ่งของ Christian Dior เหมือนกันนะครับ ชื่อว่า Backstage Gold Palette มันเป็น palette ที่ไฮไลท์ซึ่งสีแบบสวยมาก มันคือ palette นี้ ชอบที่ซื้อเพราะตัวนี้เลยสีพีชแบบว่าเป็นส้มที่แบบว่า กำลังดี เห็นไหม มันจะมีความเป็นไฮไลท์ด้วยอ่ะ แต่ว่าตัวที่แรงอีกตัวหนึ่งก็คือ อีนี้อีตัวสีทองเนี้ย คือสีแบบ glitter เม็ดใหญ่แบบงานกีฬาสีตายไปเลย แต่ชอบนะ เวลาแบบแต่งหน้าเวลาไปแบบ dinner holiday มันดูแบบ เยอะดีอะ ไม่แคร์ หน้ากู แต่คือแบบถ้าเพื่อนๆเห็นของจริงก็คือมีความ glitter เบอร์ใหญ่เลยอะแต่เอชอบบางทีก็เอามาไหลเปลือกตา สู้ไหมแม่ พูด สวยทั้งสองสีเลยนะ ทั้งสีทองทั้งสีชมพูเลย สีชมพูก็จะดูเป็นแชมเปญนิดนึง แต่ว่าถ้าเทศกาลแบบปีใหม่คริสต์มาสก็ต้องสีทองสินะ เพราะเป็นคนแบบว่าดอกทอง ดูความแบบ เห็นปะ แม่ไหลให้ แม่ไหลอะ อันนี้สีทอง อันนี้สี สุขภาพดีอ่ะไม่มีสาเหตุเป็นไงล่ะ คือชอบมากอ่ะ ชอบทุกตัวแล้ว brush ตัวเนี้ยก็สวยเป็นสี copper copper นะ ก็ไปลองดูก่อนนะ ค่อยซื้อนะ Dior Backstage Glow Palette ซึ่งมันก็ glow จริงๆอ่ะ ดูหน้าดิ คือถ้า glow กว่านี้ก็ทอดไก่ได้แล้วนะ แป้งเอ็ดดี้จะเป็นคนไม่ใช้แป้งนะ ไม่ไม่เป็น press powder ที่ไม่มี foundation ตัวเดียวก็คือตัวนี้นะครับ MAC ใช้มานานแล้วสี medium plus ของ Mineralize Skin Finish นะครับ ตัวต่อไปคือ tint อัน Kiss Proof นะครับของ Clarins อันนี้ สวยมาก ๆ แล้วติดทนนานมาก ๆ มันดีกว่าพวก Oriental Pencil อะไรพวกนี้เยอะเลย แต่ว่าราคามันก็จะแพงกว่า แต่มันไม่ได้แพงเวอร์นะ แต่มันติดดีมาก เอใช้ทั้งทาปากทั้งทาหน้าเลยอะปากวันนี้ก็ใช้ทาตัวเนี้ยเห็นไหมสีมันจะแบบคือเข้มกว่า Benefit อีกอะมันแบบดีอะดีตัวนี้คือดีสุดที่ใช้มา tint มาหลาย ๆ ยี่ห้อนะ เอ็ดว่าอันเนี้ยดีสุดติดทนนานสุด แล้วก็สีชัดเจนสุดเลิศไปลองดูรู้สึกว่าตอนนั้นมันออกมา สาม สี ไม่รู้ว่าเขา continue ไปหรือยังนะ แต่ว่ามันดีมากจริง ๆ ไปลองไม่เห็นไม่เคยเห็นคนพูดถึงเลย brush brush อะเอ็ดก็เป็นคนไม่ค่อยใช้ blush ส่วนมากจะใช้ blush ใน palette นะครับ แต่ตัวที่ชอบก็คืออันนี้ของ MAC เป็น cream blush นะครับ สี improper copper สวยปะหน้ามันจะออกมาเป็นแบบ peach peach เหมือนไปอาบแดดที่แบบว่าหมู่เกาะคอร์ซิก้ามา คือมันสวยมากใช้แล้วแบบเหมือนสีออร์แกซัมแต่มันสวยกว่าอีกอะเออ ชอบจริงๆ ปัดให้ดูมา บอกหน้ามึงยังไม่แดงอีกเหรอ ก็ปัดได้อีกอะหน้ากูอะทำไม เพื่อนๆถ้าเอ็ดพูดจาไม่สุภาพอะ จริงๆเอ็ดเป็นคนน่ารักนะ แต่ว่า มันเป็น character เห็นปะหน้ามันจะดูเหมือนแบบไปซ้ำกับใครมาแล้วแบบเพิ่งซ้ำเสร็จอะ <laughs> ต่อไปคนบ้าอุปกรณ์เขียนคิ้วมาก แล้วมีประมาณแบบเกินยี่สิบแท่งอะแต่ว่า คือมันตัดสินใจไม่ได้จริงๆ คือเลือกมาได้อะแค่เนี้ยสี่แท่งละกัน ถ้าใคร budget น้อยร้อยกว่าบาทอันนี้Cathy Doll ดีมากไม่พูดเยอะอยู่มาหลายฮอแล้วนะครับ มันเป็นอย่างนี้เหมือนของ Tom Ford เลย เป็นหัวตัดอย่างนี้ใช้ดีมากสีสวย เอสใช้สีหนึ่ง Grey Brown เลิศคือร้อยกว่าบาทอะอยู่ ซื้อเล่นได้เลยนะคะ ดีมาก แล้วก็ตัวต่อไปอันนี้ก็น่าจะชอบที่สุดในคอลเลกชันนั่นแหละ Mary My Brow ของ Benefit นะครับ แปรงก็ดีแปรงไม่แบบ แปรงใช้ได้จริง ไอตัวเนี้ยของ Cathy Doll แปรงเอสไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่แปรงชอบแปรงเป็น spoolie มากกว่านะครับ แล้วก็เป็นอย่างนี้ เห็นไหมหัวเล็กๆ เขียนแบบสวยมากเวลาเขียนตรงนี้แล้วก็เขียนปลายก็ดีคือตัวนี้ดีสุดในคอลเลกชันในสี่ตัวนี้ แล้วก็ใคร budget น้อยลงก็ Sephora สีนี้เอ็ดดี้ชอบมากๆนะครับ เป็นหัวเล็ก หมดแล้ว เออ ใช้ดี แต่ไม่รู้มึงจะให้มันทำหอยอะไร เพราะว่ามันใช้ไม่ได้จริงเด้อไอ้ของที่เอ็ดไม่ได้ชอบมากเพราะว่าสีมันค่อนข้างจะออกน้ำตาล ซึ่งผมเอ็ดดำตอนนี้เนาะถ้าเอ็ดทำสีผมเอ็ดคงจะใช้อันนี้บ่อยแหละ มันคือ Givenchy Paris นะครับ Powdery Eyebrow Pencil ใช้ดีมาก เป็นหัวแบบต้องเหลาเอานะ แปรงก็ดี นี่อย่างนี้ เนื้อดีมาก pigment มันดีอะนะกลิ่นก็หอม ชอบกลิ่นแบบ menthol menthol brow gel ก็เหมือนเดิมเหมือนของพออื่นๆที่แล้ว เรื่องของสีก็ต้องให้อันนี้ Anastasia Beverly Hills นะครับ สี Granite จะช่วยในเรื่องของสีสวยมาก อันนี้อีกตัวหนึ่งก็คือ Benefit Ready Set Brow อันนี้จะช่วยในเรื่องของทำให้คิ้วเราเป็นทรงอะเข้าใจปะเหมือนทาทาเจลใส่ผมอะไรเงี้ย คิ้วเราตั้งตั้งตั้งอะเห็นไหมที่คิ้วตั้งได้ก็คือตัวนี้แหละคอนซีลเลอร์ใช้อันนี้ Wake Me Up Concealer นะ ตัวเดียว เพราะว่าเอ็ดไม่ได้เป็นคนที่มีรอยสิวนะ Soft Base ของ Rimmel โคตรถูกเลย ตอนไปอังกฤษดูดิ ใช้มาปะสองสามปีแล้วมั้ง ไม่หมดสักทีเพราะไม่ค่อยได้ใช้เนาะใช้นานๆทีใช้ใต้ตาตึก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 ถูกมากสามสองสามร้อยอ่ะโคตรถูกเลอร์ถ้าเอ็ดดี้เป็นสิวก็ตัวนี้เลย Studio Fix นะครับ สี เอ็น สี่ สามสิบ ที่เอ็ดใช้นะครับ ไฮไลท์ตัวที่ชอบที่สุดนะ ตัวเดิม Go Glancer Stick ของ Becca อันนี้ก็หมดแล้วต้องซื้อต่อ เพราะว่าชอบที่สุดละเป็นไฮไลท์ที่ชอบสุดดูนะนี่เห็นไหมมันจะเหมือนทำให้หน้าเรา มันทำให้หน้าเราวาวๆ และดูสุขภาพดีมาก ก็คือตัวเนี้ยชอบสุด แล้วไม่แห้ง เพราะว่าบางทีเป็นผงมันจะแห้ง แต่ตัวนี้มันจะดูแบบ มันจะดูเหมือนทาน้ำมันที่หน้า แต่ว่าอธิบายไม่ถูกอะแต่สวยอะสวยมาก สวยสุด คือเป็นไฮไลท์ที่สวยที่สุดละ ไฮไลท์ที่ดูไม่ปลอมและสวยที่สุด เออ ดูเป็นผิวที่สุด อันนี้นะครับของ Becca Becca ทำไฮไลท์ได้ดีที่สุด จริงๆ ใช้มาหลายปีแล้วก็ไม่คิดจะเปลี่ยน เพราะว่าไม่เคยเจอตัวไหนที่แบบสวยเท่านี้แล้วมันไม่เวอร์เท่าตัวนี้มาก่อนนะคะมันลืมตัวนี้ได้ไง มันเป็น Tinted Moisturizer นะครับ ตัวนี้ของ Creme de la Mer ก็สวยมี เอส พี เอฟ สามสิบ finish ดี ใช้ในวันเร่งรีบที่ไม่อยากทาหน้าแล้วแบบอยากเป็นแบบว่าวันที่อยากแบบโชว์ผิวเยอะๆนะ มันก็แบบไม่ปกปิด light coverage มากๆเลยแต่ใช้ดีมากๆ ราคาก็ไม่แรงมาก แล้วก็ลิปสติกที่ชอบสี Neutral Rose ได้มาฟรีของ Bobbi Brown สีไม่เวอร์เห็นปะ ช่วงนี้โควิดอันตรายนะเพื่อนๆดูแลตัวเองกันด้วยนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายเป็น palette เวลาไปเที่ยวก็พกตัวนี้ตัวเดียวเลย เพราะมันมีทุกตัวนะครับ ของ Hourglass Unlock Edit นะครับ อันนี้ ข้างในก็จะเป็นนี่ มันมีทั้ง blush สองสีนะครับ สีออกแบบ rose สีออก copper และมีไฮไลท์ซึ่งสวยมาก แล้วก็มี bronzer ซึ่งเห็นไหมเอใช้ไปเยอะมาก มันค่อนข้างจะบุบนะครับ แล้วก็มี finishing powder สองตัวนะ ก็สวยทั้ง สอง ตัว อันนี้ก็วิดีโอยาวมากอีกแล้วนะ เป็นวิดีโอ Makeup Favorite ของเอสนะคะไม่ได้รับการสปอนอะไรนะครับ มาจากความคิดเห็นส่วนตัว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ใครชอบวิดีโอนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจ คอมเมนต์มาคุยกันด้วยนะนะ ว่าเพื่อนๆชอบตัวไหนบ้าง วิดีโอนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บาย.